สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาดูขบวน รถ ธรรมดาที่ 261 ขบวนนี้ก็เดินเส้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีหัวหินนะครับ ขบวนนี้ก็ เป็นรถดีเซลรางนะครับ กำลังจะข้ามคลอง Samsen มานะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถดีเซลรางหมายเลขอะไรนะครับ มาแล้วครับสุดยอดครับ ดีเซลรางหมายเลข11107นะครับ สุดยอดครับผม ปิดท้ายด้วยดีเซลรางหมายเลข1245นะครับผมก็ทำขบวนเข้าจอดสถานี Samsen แล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมก็อย่าฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ